ใสๆนี่มันเป็นของคู่กันกับช่องนี้จริงๆนะวัยรุ่นใสๆฮะใสๆ clean ๆนะครับผมประตูใสดูชุดกรอสแตนเลสเต็มชุดจัดให้เต็มยศให้พี่เขาไปเลยนี่ดู มาดูกันเลยว่าคันนี้นะครับพี่เขาจัด step อะไรไปบ้างนะครับ มาดูกันนี่ที่สะดุดตาอย่างแรกเลยก็คือประตูใสนะจัดลวดลายให้พี่เขาไปว่าทรงหล่อๆเลย แล้วก็ชุดกรอสแตนเลสนะครับนี่ฮะชุดกรอสแตนเลสนะครับ มือจับเลสชุดกรอเลสเต็มชุดเลยเป็นชุดใหญ่แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็นี่มีเพจนกแอ่นรองนะครับหมึกสดอ่างทองนะของดีอ่างทองมาแล้วครับ ภายในพี่เขาจะไป built-in ต่ออีกนะเนี่ยอันนี้เป็นใส่เป็นแผ่นสแตนเลสให้พี่เขาไป เพื่อที่ป้องกันน้ำมันจะย้อนตรงนี้พี่เขาไปบรรทุกหมึกสดของสดนะ ปิดช่วงนี้ไว้ให้มัน safe ไม่ให้น้ำมันเข้าไปข้างใน ส่วนช่วงนี้พี่เขาจะเอาเป็นวอลเปเปอร์ไปแปะอีกทีหนึ่งกันน้ำนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับจะเป็นกระจกซิ่งเลสล้วนนะครับสแตนเลสล้วน304แท้ไม่เป็นสนิมนี่ใส่เพจให้พี่เข้าไปหล่อๆเลยช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะ นี่แล้วก็กันสาดใสนะ ติดให้พี่เข้าไปหล่อๆนะดูทรงมันได้เลยดูกระจกนี่ก็สามารถเอาไปเสียบเฟืองท้ายได้นะ ชึบถอดออกมาเนี่ยฮะ เสียบหัวเสียบท้ายได้นี่คือเสียบได้2จุดเลย เอาไว้กันของตกด้านหน้าก็ได้ ไว้ด้านหลังนี่กันของดันได้ หรือว่าเอาโชว์หล่อๆโชว์เท่ๆประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะแล้วก็ไฟนะฮะนี่ฮะ ไฟมีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะครับ ไฟผ่าหมากไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนี่ดูช่องใสๆนี่นะ ช่องใสๆนี่ มีไฟเลี้ยวให้นะ แล้วก็ไฟในตู้เนี่ยสามารถปรับ step ได้ อ่ะนี่ นี่ปรับเปลี่ยน step เลยนะฮะเนี่ยปรับไปอีกครับอีกทีนึง นี่ฮะปรับเปลี่ยน step ไปเนี่ยฮะ มีหลากหลาย step ให้เลือกเล่นเลยนะครับนี่ฮะไฟ step สำหรับไฟ step ไฟในตู้เป็นไฟเส้นนะเขาเรียกว่าเป็นไฟเส้นในตู้นะครับไฟ RGB ในตู้แบบนี้นะฮะนี่ใส่ให้พี่เขาไปแบบว่าหล่อๆเลย ลงมาอีกทีนึงดูนี่ฮะ ปูฝาท้ายนะครับปูฝาท้ายเป็นสแตนเลสนี่ จัดให้พี่เข้าไปนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนี่เดี๋ยวมาดูทรงกันดีกว่าว่าของพี่เขาจะเป็นทรงแบบไหนไปบ้างนะมาดูกันไป step ใช้งานให้พี่เขานะประมาณ2 นิ้วสอดนี่ หล่อๆเลยนะทรง slope สวยๆเลยนะฮะดูกันสาดใสลายซิ่งนี่ มองคือเห็นทะลุไปข้างในเลย ก็จัดให้พี่เข้าไปแบบว่าหล่อๆนะครับ ตู้ทึบประตูใสกันสาดใสลายซิ่งนะฮะจัดให้พี่เข้าไปแบบว่าหล่อๆพร้อมกระจกตัวหนึ่งปูฝาท้ายรายละเอียดนี่เรียกว่าครบถ้วนเลยนะฮะชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมสนุกตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนียบๆคมๆแบบนี้เลยนะครับฝากกดติดตามที่ตอกช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันเลยครับนี่ฮะ
Yeniden doğdum ama sanki her şey kayboldu. Çok derin hissim var. Omzum yükle doldu ama bende vazgeçmek yoktu. Bitmedi, bitmedi, bitirmedi. Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle hissettim, böyle hissettim. Yanan her şey gülme olmalı, bunu sen de hatırlarsın da artık git. Böyle hissettim.